ค่ะตอนนี้อาจารย์อยู่ในสายเรียบร้อยนะคะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับคุณจิติมาท่านฟังทุกท่านครับ
ค่ะ
นะ
ก็สอบถามเรื่องตลาดหุ้นเลยแล้วกันค่ะอาจารย์หุ้นทองนะร้อนแรงเลยทีเดียวตั้งแต่เมื่อวานนะคะอาจารย์คะหลังจากเฟดก็มีการตรึงดอกเบี้ยระยะยาวไปเลยนะศูนย์ถึง
ครับ ครับอ่า อืม
ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เรียกว่าระดับเตี้ยติดดินเลยนะคะอาจารย์คะไปถึงปีห้าเจ็ดเลยทีเดียว
ใช่ครับก็อันนี้เป็นแนวโน้มใหม่นะครับฮะแต่ก่อนนี้ก็ไม่มีหรอกที่จะบอกว่าพูดล่วงหน้าไปหลายปีนะฮะ
ค่ะ
นะแต่ว่าตอนหลังนี้เขาก็จับจุดได้ว่า ถ้าบอกลดแต่ว่าไม่ได้บอกถึงอนาคตยาวๆนี่นะ
ค่ะ
คนก็ไม่มั่นใจเพราะคิดว่าอันนี้ออกมาชั่วคราวใช่ไหมฮะพอออกมาชั่วคราวเนี่ยเอ่อถ้าคุณไปคอมมิตหรือว่าไป ไปผ่อนบ้านผ่อนนู่นผ่อนนี่หรือ
อืม
เอ่อกู้เงินอะไรต่างๆเนี่ยนะ มันก็บอกว่าเอ้ย พอตัดสินใจไปแล้วต่อไปเกิดดอกเบี้ยขึ้น
ค่ะ
เขาก็เสียหายเขาจะลงทุนซื้อพันธบัตรซื้ออะไรต่างๆใช่ไหมดอกเบี้ยต่ำแต่ว่าพอซื้อเสร็จดอกเบี้ยขึ้นราคาพันธบัตรก็ตก
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าถ้าบอกแบบแค่งวดเดียวใช่ไหมว่างวดนี้ลด
ค่ะ
จะมาต่อไปเกิดขึ้นมาเขาเสียหายเขาก็ไม่กล้าที่จะไปคอมมิต
ใช่
ไม่กล้าที่จะไปผูกพันระยะยาว
ค่ะตอนนี้ก็คือแต่ละคนเนี่ยสามารถวางแผนชีวิตตัวเองได้มากขึ้นแล้วเพราะว่ารู้แล้วว่า สองพันสิบสี่ นะปีห้าเจ็ดใช่ไหมคะจะตรึงไปจนถึงขณะนี้
อ่า อ่าซึ่ง
ระดับนี้
ซึ่งก็สร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้บริโภคผู้กู้เงินอะไรต่างๆจะได้วางแผนถูกแล้วเขาก็กล้าทำ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าเดิมทีที่ผ่านมาเนี่ยคือคนไม่กล้าไม่กล้าคอมมิตไม่กล้าทำ
อืม
ก็ไม่เกิดกิจกรรมทางเศรษฐกิจไม่มีคนกล้าผ่อนรถผ่อนบ้านอะไรมันก็เลยเขาต้องทำอย่างนี้ออกมาซึ่งก็ดูเหมือนก็จะได้ผลดีนะครับความเชื่อมั่นเพิ่มขึ้นการบริโภคเพิ่มขึ้น ใช่ไหมการจ้างงานและการฟื้นตัวเศรษฐกิจของอเมริกาก็รู้สึกว่า ก็จะเดินหน้าไปเรื่อยๆนะครับมาตอนนี้ก็เลิกพูดไปแล้วนะครับว่าจะเป็น
ค่ะ
double dip อะไรต่างๆก็ไม่มีแล้วนะ
ใช่
ทุกคนคิดว่า เศรษฐกิจอเมริกันเนี่ยโอเคเลยนะไปได้
ค่ะ ตัวเลขก็ค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆนะคะทีนี้ผลเรื่องของการตรึงดอกเบี้ยเนี่ยเราจะเห็นโอ้โหเวลาที่ผลกระทบออกมาเนี่ยนะคะอาจารย์ต้องเป็นเชิงบวกมากเลยไม่ว่าจะเป็นทองนะก็วิ่งปรู๊ดไปทะลุ
อ่า ครับ
หนึ่งพันเจ็ดร้อย เหรียญหลายเดือนแล้วที่เราไม่ได้เห็นนะคะอาจารย์แล้วก็เรื่องของหุ้นเองอันนี้เป็นเป็นการรับข่าวแบบระยะสั้นไหมคะอาจารย์แล้วถ้ามองภาพแบบยาวๆอะอาจารย์มองมองยังไงคะสมมติตรึงแบบนี้เนี่ย
อ่า ครับก็ก็ก็คืออันนี้ก็เป็นการที่เขายืดเวลาให้ยาวขึ้นไงคือประกาศลดทันทีเนี่ยระยะสั้นแต่ว่าเขาบอกว่าจะทำต่อไปอีกหลายปีใช่ไหม พอเป็นอย่างนี้ปุ๊บนี่นะเขาก็ตัดสินใจได้แล้วว่าโอเคไม่ต้องกลัวละ
ค่ะ
ใช่ไหมว่ายังไงก็ตามเนี่ยตอนนี้คุณฝากเงินฝากทองทำนู่นทำนี่เนี่ยดอกเบี้ยคุณแค่นี้แหละ
อืมก็เลย
แทบจะศูนย์
เอาไปลงอย่างอื่น
เพราะก็ ก้าวเงินไปลงทุนอย่างอื่นไง
ค่ะทองหุ้นก็เลยดีดตัวขึ้นใช่ไหมอาจารย์
อ่าใช่ไหม อ่าหุ้นก็ดีดตัวทองก็เหมือนกันก็คือเฮ้ยถ้าอย่างนั้นไปเล่นทองดีกว่าเพราะว่า
ค่ะ
ไอ้คุณจะไปหวังจากไอ้เรื่องของดอกเบี้ยไม่ได้แล้วเพราะว่า ดูไปแล้วอีกนานกว่าจะขึ้น
ดอกเบี้ยต่ำ อ่า
ใช่ไหม
ค่ะ อย่างนี้แสดงว่าทองอาจารย์ถ้าแบบว่าเราตามหลักการอย่างที่อาจารย์บอกแสดงว่าทองเนี่ยในแนวโน้มระยะปีสองปีนี้จนถึงการตรึงดอกเบี้ยของของเฟดเองเนี่ยทองก็มีโอกาสที่จะยังสร้างมูลค่าเพิ่มเข้าไปขึ้นอยู่อยู่มีโอกาสสูงใช่ไหมคะอาจารย์คะ
เออคือทองเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่ยากลำบากนะครับเพราะว่าทองเนี่ยมันเซนซิทีฟมันมันถูกกระทบโดยปัจจัยเยอะนะ ปัจจัยเยอะมากเพราะฉะนั้น เอ่อไม่ค่อยกล้าทำนายนะทำนายยากเพราะว่า
ค่ะ
ทองเนี่ยสมมุติว่าเกิด ง่ายๆแบบเกิดนู่นเกิดนี่เกิดสงครามเกิดนู่นเกิดนี่ราคามันก็วิ่งใช่ไหม
ค่ะ
หรือว่าเกิดว่าเอ้ยคนบอกว่าเออตอนนี้ ทองมันขึ้นมามากเกินไปแล้วเอ้ทุกอย่างก็ปกติดี ใช่ไหม take profit ใช่ไหมคนก็ราคาทองก็อาจจะลดลง
ก็อาจจะร่วงลงได้
เอ่อเพราะนั้นทองนี่เป็นอะไรที่มันมีปัจจัยเกี่ยวข้องเยอะมาก
ค่ะ
ก็เลยคิดว่าไม่อยากจะไปทำนายมันนะครับก็ซื้อ
ค่ะ
ลงทุนไว้สักส่วนหนึ่งน้อยๆอย่างนี้ก็โอเค
เนาะถ้าคนที่ไม่ได้เกาะติดมากเขาก็บอกว่าทองน่าจะมีประมาณ
นะครับ อ่า
สิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตหรืออะไรอย่างนี้แบบเต็มที่
อ่า
สิบ สิบถึงสิบห้าอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะอาจารย์คะ
โอ้สิบถึงสิบห้าเยอะครับอ่าผมว่าทองนี่ห้าเปอร์เซ็นต์ก็พอแล้ว
เยอะไปนะ ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
อ่าเพราะว่า
อาจารย์มีพอร์ตในมีทองในพอร์ตบ้างไหมคะอาจารย์คะแอบถาม
ไม่มีเลยครับแม้แม้กระทั่งทองรูปพรรณก็ไม่มีนะไม่
ค่ะ
เคยซื้อทองครั้งเดียวในชีวิตนะนะ หลังจากนั้นก็ไม่เคยซื้อ
ตอนบาทตอนบาทละเท่าไหร่คะอาจารย์
ตอนนั้นบาทหนึ่งผมว่าไม่กี่ร้อยหรอกนะฮะ
โอ้โหนานมาก
อาจจะเป็นยังไม่เกินพันคิดว่า นานมากแล้วครับมาแล้วก็ ไม่ได้สนใจเพราะว่ามองในแง่ว่าเป็นเอาไปใช้นี่เราก็ไม่ใส่ไม่ไม่ไม่คนไม่ไม่ใช่คนใช้ทอง
ค่ะ ยุคนี้คนก็ไม่ค่อยใส่แล้วนะอาจารย์อันตรายด้วยใช่ไหมคะ
อ่าครับ ครับอ่า อ่ามันมันก็ไม่มีเดี๋ยวนี้ มันไม่เป็นการอวดความร่ำรวยนะครับคือ
ค่ะ
สมัยผมเป็นวัยรุ่นนี่ การซื้อทองใส่ทองนี่ถือว่าเป็นการแสดงความร่ำรวย
อืม
แต่มาซึ่งอันนั้นก็ทำให้ทุกคนอยากใส่แล้วก็ต้องโชว์นะโชว์ว่าใส่ทองเส้นใหญ่ๆเดินในตลาดอะไรต่างๆ
ค่ะ
แต่เดี๋ยวนี้
ภาพเปลี่ยนไปแล้ว
อวดความร่ำรวยแบบนั้นไม่ได้แล้ว
ค่ะ
ต้องเป็นเพชรหรือไม่ก็เป็นรถยนต์เป็นบ้านเป็นอะไร
ค่ะ
ทีนี้ถ้าไปเรื่องของการลงทุนเองเนี่ย ก็ผมก็ไม่ชำนาญแล้วก็ ก็ไม่มีเงินไปลงแล้วคิดว่า มันมีความเสี่ยงที่คาดการณ์ยากอยู่เหมือนกันนะก็เลยไม่ได้ลงนะ
ค่ะอ่ะ
ก็แล้วก็ดูว่า ปวดหัวด้วยนะครับถ้าจะซื้อทองเยอะๆไปเก็บไปที่บ้าน
อืมใช่อันตราย
อันตราย พาไปไหนมาไหน อันตรายนะไปเก็บ
ค่ะ
แบงก์เองอะไรเองก็วุ่นวายนะเข้าๆออกๆมันมันดูไปแล้ว ก็เลยไม่ไม่ไม่ไปยุ่งมันดีกว่านะ
ค่ะอ่ะเอาละค่ะนั่นก็เป็นมุมมองของอาจารย์เนาะในเรื่องของทองนะคะมาในเรื่องนี้เป็นผลพวงในเรื่องของดอกเบี้ยนะคะที่เฟดมีการตรึงระยะยาวมาเรื่องดอกเบี้ยในบ้านเราบ้างค่ะอาจารย์ก็ไม่ไม่เซอร์ไพรส์ตลาดนะคะเป็นไปตามการคาดการณ์นะ
ครับ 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 ครับ
ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมคะมีการลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายลงอาจารย์มองว่าน่าในในระยะเวลาที่เหลือเนี่ยบางคนก็มีการทำนายว่าอยู่ระดับนี้แหละ
อืม
สามเปอร์เซ็นต์ บางคนก็บอกว่าน่าจะอีกสักรอบนึง สองจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์
อ่า
อาจจะยังไม่พอ ตรงนี้อาจารย์มองไงคะอาจารย์คะ
ครับ ก็โอกาสขึ้นมีมีน้อยนะครับเพราะว่าทางอเมริกาแบบต่ำขนาดเกือบศูนย์เนี่ยนะ
ค่ะ
ญี่ปุ่นก็ไม่มีทางขึ้นอยู่แล้วใช่ไหมทางอื่นยุโรปยุโรปเองเนี่ยมัน
อืม
จะมีแต่จะลดนะกระตุ้นเศรษฐกิจอะไรต่างๆ คือเทรนด์มันเทรนด์มันดอกเบี้ยขึ้นยากนะขึ้นยากมีอย่างเดียวเท่านั้นคือในเมืองไทยก็คือว่าแบงก์อาจจะต้องแย่งกัน เอ่อแย่งเงินกันแย่งเงินฝากกันบ้างใช่ไหมแต่ว่าโดยภาพใหญ่เนี่ยมันก็ขึ้นยาก พอขึ้นยากแบบนี้เนี่ยมันมีแต่จะลงหรือว่าทรงเนี่ยนะก็ ก็เป็นผลบวกกับหุ้นนะเพราะว่าคนก็ดูว่าอ้าวดอกเบี้ยมันไม่ขึ้นมันต่ำๆ
ค่ะ
ก็มาลงทุนในหุ้นดีกว่าเพราะว่าผลปันผลของหุ้นไทยก็ยังสูงนะยังสามสี่เปอร์เซ็นต์
อืม ค่ะ
ซึ่งค่อนข้างดีมากนะก็คุณซื้อหุ้นลงทุนไปหุ้นมันไม่ขึ้นเนี่ยคุณยังไม่ขาดทุนเลยนะ
อืม ค่ะ
ผ่านไปเป็นปีๆก็รับปันผลไป เพราะฉะนั้น ส่วนอื่นๆเองนี่นะตอนนี้ก็ดูว่าเอ่อมันมีเรื่องของเม็ดเงินที่อัดฉีดเข้ามาเรื่องพระราชกำหนดอะไรต่างๆที่ออกมานี่ก็
ใช่ ที่ออกมาแล้ว
อ่าก็ก็คือมันมีแต่จะกระตุ้นกระตุ้นหุ้นนะครับเช่นอ่าเรื่องของเอ่อภาษีบริษัทจดทะเบียนก็ลดลงมา
ค่ะ
จากสามสิบเหลือยี่สิบสามนี่ก็ลดลงมาเท่ากับทำให้กำไรนี้เพิ่มขึ้นไปสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ อืม
นี่ข่าวดีใช่ไหม
ค่ะ
เดี๋ยวยังมีเรื่องของไอ้ไอ้ ค่าแรงจะเพิ่มอะไรต่างๆซึ่งกระตุ้นเศรษฐกิจ
ค่ะ
โดยเฉพาะรากหญ้าใช่ไหม ก็มาแล้วทีนี้พระราชกำหนดตรงนี้ก็จะทำให้เงินอาจจะต้องเริ่มออกนะเงินที่จะมา พูดง่ายๆลงทุนมาใช้จ่ายในการป้องกันน้ำท่วมอะไรต่างๆ ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
และเร็วๆนี้ก็มีการแจก จ่ายเงินเรื่องของพวกอะไรช่วยเหลือน้ำท่วมอะไรต่างๆเยอะแยะไปหมดนะ
อืม
เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วดูแล้วเศรษฐกิจในเมืองไทยเนี่ยถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงในแง่สำคัญเนี่ยนะ มันก็ดูว่าเศรษฐกิจ ท้องถิ่นไทยเนี่ยนะฮะในในประเทศไทยเนี่ย มันน่าจะน่าจะเฟื่องฟูดีขึ้น
ค่ะ ถ้าเทียบกับปีที่แล้วใช่ไหมคะปี
มา
สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ แล้วแน่นอนดูจากที่อาจารย์บอกมีอานิสงส์หลายเรื่องที่จะส่งผลต่อตลาดหุ้น
อืม
อาจารย์มองตลาดหุ้นปีนี้น่าจะ
ครับ น่าจะดี
น่าจะดีกว่าปีที่แล้วไหมอาจารย์
ดีพอใช้อะไรนะฮะคิดว่า แล้วปีที่แล้วเองเนี่ยหุ้นมันก็ไม่ดีมาปีนึงเต็มๆนะครับปีนี้ก็น่าจะขยับได้บ้างแล้วก็ดูสถานการณ์โดยทั่วไปก็สงบเงียบดีนะฮะไม่ได้มีอะไรที่รุนแรง
ค่ะ อืม
แล้วก็เราก็เริ่ม
ค่ะ
เริ่มเดินเดินหน้าได้นะครับเพราะก่อนหน้านี้ยังมีเรื่องน้ำท่วมใช่ไหม ตอนนี้เราก็เริ่มเดินหน้าใช่ไหมจะเห็นว่าท่านนายกก็เดินสายลงประเทศแล้วนะฮะ
ค่ะ
ก็ไปโชว์อะไรต่างๆแล้วก็
ฟื้นฟูความเชื่อมั่น
สร้างความเชื่อมั่นอะไรต่างๆคนก็เริ่มกลับมานะครับโรงงานที่ถูกน้ำท่วมตอนนี้ก็เริ่มทยอยเปิดกลับมานะ
ค่ะ
ก็ดูๆไปแล้วผมก็ว่ามันมัน แล้วคิดถึงว่าตลาดหุ้นไทยเองจริงๆเนี่ยมันตอนหลังรู้สึกจะล้าหลังเอเชียไปพอสมควรนะครับเทียบกับ
อืม
อินโดนีเซียฟิลิปปินส์อะไรต่างๆหลายประเทศเนี่ยแล้วก็ พูดพูดถึงดัชนีก็ก็ไม่ค่อยได้ไปมากหรอก นะเทียบระยะยาวๆกันเนี่ย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ ก็ก็หุ้นก็เป็นทางเลือกทางหนึ่งนะก็เลยทำให้
อืม
นี่เปิดมายังไม่ครบเดือนเนี่ยหุ้นขึ้นไปตั้ง สี่ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ
ค่ะใช่
ซึ่งก็ต้องถือว่ามาแรงมาแรงกว่าที่คาดเลย
แล้วเหมือนค่อยๆนะคะอาจารย์คะแล้ววันไหนที่เขาซึมๆเนี่ยเหมือนกับ
อ่า ครับ
หุ้นบ้านเราก็พยายามประคองตัวทั้งที่บางทีนะอาจารย์เงิมเอ่อในหลายๆวันเหมือนกันที่ผ่านมาที่สังเกตดูเนี่ย
ครับ อ่า
บางวันที่ขึ้นไปเยอะๆเนี่ยไม่ใช่ว่าต่างชาติเข้ามาซื้อด้วยนะคะอาจารย์ขึ้นด้วยตัวของตัวเองแล้วก็ขึ้นด้วยด้วยปัจจัยข้างในหรือรายย่อยหรืออะไรเงี้ยค่ะอาจารย์คะ
อ่า ครับ อืมเป็นรายย่อยเป็นเอ่อคือคือเป็นคนไทยซะเยอะตอนหลังๆนี่นะครับ
ค่ะ
ก็คือว่า ของเรามีเงินไม่รู้ไปทางไหนแล้วก็ทยอยเก็บไปเรื่อยๆจะมาเป็น
อืม
net buy net buy ไปไม่เป็นไร จะมาต่างชาติจะขายจะอะไรไม่ไปสนใจมาก แล้วจริงๆต่างชาติก็ไม่มีแนวโน้มที่จะขายเป็นเรื่องเป็นราวตอนนี้นะก็ขายบ้างอะไรบ้างแต่ว่า
ค่ะ
ไม่ได้ตกใจไม่ได้เป็นการขายใหญ่ไม่ได้เป็นอะไรที่ที่เป็น strategic นะหมายหมายว่ามองว่าต้องขายออกหรืออะไรต่างๆแต่มาเพราะสถานการณ์โดยทั่วไปมันก็ดูว่าไม่มีอะไรนะมีแต่จะดีขึ้น
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นก็เลยทำให้
แสดง
ปีนี้นะผมว่าหุ้นก็น่าจะพอไปได้นะ
ค่ะมอง
ก็แต่ว่า ยังไม่ร้อนแรงแต่ว่าอันนี้ดีค่อยๆขยับตัวขึ้นไป
มอง ค่อยๆขยับค่ะมองภาพรวมก็ยังมีโอกาสที่จะกลับไปอยู่ในระดับเดิมได้ใช่ไหมคะจุดสูงสุดของปีที่แล้วอาจารย์หนึ่งพันหนึ่งร้อยจุดอะไรอย่างเงี้ยก็
อืม โอ้ได้ถ้าพันหนึ่งร้อยจุดมันมันไม่ยากอยู่แล้วฮะตอนนี้ก็พันเจ็ดสิบใช่ไหม
สบายอยู่แล้วค่ะ อ่าใช่ใกล้แล้ว
ถ้าขึ้นไปถึงพันสองร้อยก็ยังไม่น่าเกลียดนะความรู้สึกผมเนี่ยนะพอพอพอได้
ค่ะ ค่ะ
แต่ก็ก็อาจจะไม่ถึงก็ได้นะแต่ว่าแต่ว่าปีนี้น่าจะเป็นปีที่ดีกว่าปีที่แล้วนะดูโดยภาพรวมทั่วๆไปเนี่ย ก็ยังไม่เห็นว่าจะมีจุดไหนยกเว้นว่า ยกเว้นว่าจะเกิดเหตุการณ์ที่ที่แบบว่าเกิดขึ้นมาอีกเช่น
อืมหลายคนกลัวนะอาจารย์น้ำท่วมอะไรอย่างเงี้ย
อ่าเจอน้ำท่วมอีกหนหนึ่ง
อ๋อใช่นี่คนกำลังรอลุ้นตรงนี้เหมือนกันนะบางทีดูดูจากวอลลุ่มหรือดูอะไรหลายๆอย่างบางคนก็เหมือนรอดูท่าทีอยู่เยอะนะคะเรื่องนี้
อ่า ครับ แล้วก็นี่ไงฮะคือผมว่าอากาศเดี๋ยวนี้ผมว่าทำให้คนกลัวเหมือนกันเพราะว่า
ค่ะ
เนี่ยเดือนมกราแต่ว่าฝนก็ตกมาแล้วตกใหญ่ด้วย
ฝนตก ใช่
อากาศก็ดูเหมือนกับเป็น
แปลกๆนะอาจารย์อึมครึมร้อนๆอบอ้าวบอกไม่ถูกนะช่วงสองสามวันก่อนที่ฝนจะตกใช่ไหมคะอาจารย์
ชื้น อืมแล้วแล้วดีฟังดูนะเมื่อเช้านี้ก็ฟังดูวิทยุก็บอกว่าตอนนี้เขื่อนต่างๆนี่นะฮะเขื่อนใหญ่ๆ ยังบรรจุน้ำอยู่ตั้ง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์โอ้ผมดูแล้วแบบเอ๊ะแล้วทำไมไม่รีบปล่อยออกมาอะไรใช่ไหมแต่ก็อาจจะมีปัญหาของเขาปล่อยไม่ได้อะไรเราไม่รู้หรอกแต่ว่า
อ่าใช่ใช่
คือมองมองไปแล้วเอ๊ะถ้าเกิดว่าปล่อยไม่ออกสักทีแล้วถึงเวลาแล้วน้ำพายุเข้าอะไรเข้า แล้วถึงเวลาก็กลับไม่ได้แล้วต้องปล่อย แล้วเดี๋ยวมันจะเกิดแบบแบบเดิมอีกหรือเปล่าใช่ไหมตรงนี้ก็
ค่ะใช่
ผมว่าหลังจากอนุมัติงบงวดนี้เนี่ยนะ มันก็ต้องน่าจะต้องอะไรบางอย่างแล้วก็ คือน่าจะมีไม่รู้ว่าความรู้สึกผมเนี่ยคนที่เกี่ยวข้องที่จะดูแลเรื่องน้ำเนี่ยออกมาแถลงสักทีหนึ่งนะเพราะว่าไม่ได้ยินเลยนะครับ คณะกรรมการสองสามชุดนะที่ที่ที่ ที่มีหน้าที่ที่จะต้องไปป้องกันน้ำนะทำอะไรต่างๆเนี่ย น่าจะมาพูดเหมือนกันนะเพราะว่าตอนนี้คนก็ เบลอไปหมดนะตกลง มีนักวิชาการหลายท่านก็บอกว่าปีนี้เตรียมตัวท่วมอีก
อืม
โอ้มันพูดขนาดนั้นนี่มัน
ใช่
มัน
บางบ้านเขายังยังไม่ซ่อมเลยนะคะอาจารย์หรือบางบ้านที่เขาสร้างเป็นก่ออิฐคล้ายๆกับเป็นกำแพงเขื่อนเล็กๆบริเวณหน้าบ้านเนี่ยก็ใช้งบไปหลายพันหลายประมาณหลักหมื่นหรืออะไรเงี้ยหลายๆท่านได้คุยบางคนก็ยังไม่ยังไม่รื้อถอนออกนะคะอาจารย์
ก็ อืม อ่า อ่า
รอดูปีนี้อีกว่าว่าจะเป็นยังไงความกลัวของคนค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยทีเดียว
ยัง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 หลอนอยู่นะครับยังหลอนอยู่เพราะว่ามันแรงมากแล้วก็ถ้าท่วมอีกหนหนึ่งเนี่ยผมว่า
ค่ะ
คือภาพจะเปลี่ยนไปอีกเยอะเลยนะ
อืมใช่
คือรอบรอบที่แล้วเนี่ยคนก็ยังยอมรับว่า ไม่ได้เตรียมตัวไม่มีใครรู้ใช่ไหมฮะแต่รอบรอบสองเนี่ยถ้าเกิดขึ้นนี่ผมว่าความมั่นใจอะไรต่างๆมันมันหาย
ค่ะ
ผลกระทบมันจะแรงกว่ารอบแรกนะเพราะว่า คือดูว่ามันมันบริหารจัดการไม่ไหว นะครับอ่าก็จะมีการ
ค่ะ
เปลี่ยนแปลงอย่างมีนัยสำคัญ ใช่ไหมรอบนี้จะสังเกตเห็นว่าทุกคนก็บอกว่ายังสู้ต่อทั้งนั้นนั่นแหละไม่มีใครออกไม่มีใครย้าย ใช่ไหมแต่ว่าถ้าเกิดรอบสองก็เรื่องใหญ่
ค่ะใช่
แต่คิดว่าในส่วนตัวผมก็ยังคิดว่าไม่เกิดหรอกนะแต่ว่า
อืม
<coughs> มันก็หวาดเสียวหวาดเสียวอยู่เหมือนกัน
ค่ะใช่หลายๆคนก็ก็มีการป้องกันด้วยนะคะอาจารย์หรือแม้แต่ทางด้านของผู้ประกอบการเองเนี่ยนะคะเมื่อวานก็มีข่าวมาเหมือนกันค่ะอาจารย์ก็เริ่มกังวลนะไม่ย้ายฐานการผลิตหรอกก็ยืนยันแน่นอนว่าไม่ย้ายฐานการผลิตออกจากประเทศไทยแต่ว่าอยากย้ายพื้นที่ในการตั้งฐานการผลิตค่ะอาจารย์
นะ อืม อืม อืม
อยากไปอยู่แถบภาคอีสานบ้างอะไรบ้างเพื่อที่จะรู้สึกว่ามีความปลอดภัยแล้วก็มีความมั่นอกมั่นใจเนาะเพราะคราวที่แล้วเนี่ยก็เสียหายกันไปเยอะเนาะเรื่องของการรับประกันก็ก็ยังคุยกันอยู่ด้วยใช่ไหมคะอาจารย์คะเนาะเพราะว่าความเชื่อมั่นจาก
อืมอืม ใช่ อืม
reinsurance ต่างประเทศด้วยใช่ไหมคะ
อืมแล้วก็ผมว่าเรื่องออเดอร์ออเดอร์เนี่ยนะก็ยังมีความรู้สึกว่า ถ้าเราเป็นผู้สั่งซื้อเนี่ยเราก็ต้องคิดเหมือนกันว่า เฮ้ยจะสั่งซื้อเต็มที่ขนาดไหนจะมาต้องกระจายไปให้คนอื่นบ้างเพราะว่า ไม่อย่างนั้นเนี่ยถ้าเกิดน้ำท่วมอีกรอบนึงเนี่ยมันจะเสียหายหนัก ใช่ไหมตรงนี้ก็จะเป็นจุดดึงดึงรั้งๆอยู่เหมือนกัน
ค่ะ ใช่ เมื่อวานนี้นะคะอาจารย์ทางด้านของพาณิชย์เองเนี่ยนะคะทางผู้อำนวยการสำนักงานนโยบายและก็ยุทธศาสตร์การพาณิชย์เนี่ยเขาก็ร่วมทำการศึกษากับทางมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เนี่ยนะคะอาจารย์ก็ได้ผลออกมาค่ะก็น่ากังวลใจเหมือนกันบอกว่าประเมินดัชนีชี้นำภาวะเศรษฐกิจเนี่ยนะคะ
ครับ ครับ อืม
ไม่ว่าจะเป็นปัจจัยยุโรปปัจจัยเรื่องของสหรัฐเองเนี่ยก็จะส่งผลให้แนวโน้มในเรื่องของการส่งออกไทยในไตรมาสแรกของปีนี้เนี่ยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
ครับ
เนี่ยลดลงนะคะอาจารย์ เก้าจุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะคะซึ่งปัจจัยในเรื่องของการส่งออกมันก็ส่งผลต่อเศรษฐกิจภาพรวมของประเทศได้ค่อนข้างชัดเจนเหมือนกันนะคะอาจารย์คะ
ครับ อ่า ใช่ครับเพราะว่าผมว่าคนยังคนยังกลัวๆเรื่องนี้อยู่ไงฮะใช่ไหมยังกลัวๆว่าเดี๋ยวน้ำจะท่วมอีกหรือเปล่าโรงงานจะยังเปิดไม่ค่อยได้บางบริษัทก็ คือ เข้าใจว่ารู้สึกว่ามันหนักขึ้นหนักกว่าที่คิดไว้เหมือนกันหลังจากเข้าไปฟื้นฟูไปอะไรอาจจะดูว่า โอ้โรงงานมันเสียหายหนักกว่าที่คิด ใช่ไหมไม่สามารถเปิดได้ตามที่คาดการไว้ต่างออเดอร์ก็อาจจะยังรีรอ ไม่ไม่เต็มที่อะไรอย่างเงี้ยนะมันก็จะมีอยู่ มันต้องแบบผ่านไปสักปีหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
จึงจะพอจะเห็นว่าเออ <coughs> จะเป็นยังไงนะแล้วคนจะเริ่มลืม แต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยผมว่าการบริโภคในประเทศก็ยังเป็นอะไรที่พอจะตั้งความหวังไว้ได้นะครับเท่าที่ดูตอนนี้
ค่ะ อืม ค่ะก็ยังเป็นปัจจัย
เราก็จะต้องดูระวังนิดหนึ่ง
ค่ะก็ยังเป็น
อาจจะไม่โตเท่าที่ควรครับ
ค่ะแต่ดูภาพรวมอาจารย์ก็ยังมองว่าถ้าไม่มีเรื่องของสถานการณ์น้ำท่วมเข้ามาอีกระลอกนึงเนี่ย
ครับ
ภาพรวมที่จะเกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ทางเศรษฐกิจแล้วก็ตลาดหุ้นเองเนี่ยก็ยังเป็นภาพรวมที่ค่อนข้างจะสดใสแล้วก็ดีพอใช้ได้เลยใช่ไหมคะ
อืม ดีพอใจครับดีพอใจครับเท่าที่ดู
ค่ะรวมถึงอันนี้ อานิสงส์ต่างๆที่จะส่งผลนะอย่างที่อาจารย์บอกค่าแรงเพิ่มการกระตุ้นเศรษฐกิจ
<coughs> ครับอืมอืม ครับ
เรื่องของภาษีนิติบุคคลใช่ไหมคะสำหรับทางบริษัทจดทะเบียนจะปรับลดด้วย
อ่า ครับอ่า
ค่ะ
ครับ
ก็ได้ภาพรวมนะคะในตอนนี้ในเรื่องของการลงทุนทั้งในประเทศแล้วก็ตลาดหุ้นด้วยนะคะเอาละค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะอาจารย์คะเดี๋ยวเราเจอกันอีกครั้งหนึ่งวันจันทร์นะคะอาจารย์คะ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับ